สุขภาพปากดีที่ DragCura
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ว่าสุขภาพช่องปากของเรา มันเชื่อมโยงกับสุขภาพทางร่างกายอย่างลึกซึ้งได้ขนาดไหน โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด หก ช่วงครับ ช่วงที่หนึ่ง ช่องปากไม่ใช่แค่เรื่องฟัน เวลาที่เราคิดถึงสุขภาพช่องปาก ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงฟันผุ เหงือกอักเสบ หรือกลิ่นปาก แต่จริงๆแล้วช่องปากคือประตูสำคัญที่เชื่อมต่อกับระบบต่างๆในร่างกาย เพราะทุกครั้งที่เราเคี้ยว กลืน หรือแม้แต่ตอนหายใจ เชื้อแบคทีเรียหลายพันล้านตัวในช่องปาก ก็สามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ หากไม่ดูแลช่องปากดีพอ และถ้าคุณมีอาการเหงือกอักเสบ เท่ากับว่านั่นแหละคือทางเข้าโดยตรง หมอหลายคนอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าเหงือกรั่ว มันหมายถึงภาวะที่เหงือกเกิดการอักเสบ จนเชื้อโรคสามารถเล็ดลอดเข้าสู่กระแสเลือดได้ และเมื่อมันไปถึงระบบหมุนเวียนเลือด ก็เหมือนเชื้อโรคเหล่านี้ได้ขึ้นทางด่วนเข้าสู่ร่างกาย แล้วเชื้อโรคเหล่านี้ก็สามารถไปสร้างปัญหาให้กับอวัยวะอื่นได้ เช่น หัวใจ สมอง หรือแม้แต่ระบบฮอร์โมน งานวิจัยจำนวนมากยืนยันตรงกันว่า โรคในช่องปากมีความเกี่ยวข้องมากกว่า ห้าสิบ โรคเรื้อรัง เช่น เบาหวาน โรคหัวใจ ไปจนถึงอัลไซเมอร์ ช่วงที่สอง microbiome microbiome คือสิ่งมีชีวิตจิ๋วที่กำหนดสุขภาพของเรา รู้ไหมครับว่าในช่องปากของเรามีจุลินทรีย์อยู่กว่า หกร้อย สายพันธุ์ รวมแล้วกว่า เจ็ดร้อย ล้านตัว เราเรียกพวกนี้ว่า oral microbiome เจ้า microbiome เนี่ยแหละที่จะทำหน้าที่รักษาสมดุลในปาก แต่ถ้าเราดูแลไม่ดี เช่น แปรงฟันไม่สะอาด ใช้น้ำยาบ้วนปากที่แรงเกินไป หรือกินน้ำตาลเยอะเกินไป จุลินทรีย์ที่ดีจะถูกทำลาย จนสุดท้ายจะเหลือแต่เชื้อที่ก่อโรค และก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ สิ่งที่ตามมาต่อจากนั้นก็คือ จะเริ่มเกิดอาการอักเสบ เหงือกรั่ว และลามออกไปทางร่างกาย เพราะอย่าลืมว่าช่องปากก็คือทางผ่านสู่ลำไส้ และลำไส้ก็คือศูนย์กลางภูมิคุ้มกันของร่างกาย ดังนั้นถ้าปากเสียสมดุล ลำไส้ก็จะเสียสมดุล ภูมิคุ้มกันก็จะพังไปด้วย ช่วงที่สาม สี่เสาหลักของสุขภาพช่องปากในระยะยาว คุณหมอหลายคนด้านทันตกรรมเชิงลึก พูดถึงสี่เสาหลักของช่องปาก ที่จะใช้ประเมินสุขภาพช่องปากและเชื่อมโยงไปถึงร่างกาย อย่างแรก ความสวยงามของรอยยิ้ม เพราะรอยยิ้มไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ แต่บ่งบอกถึงสุขภาพทางร่างกายด้วย อย่างที่สอง โครงสร้างขากรรไกรและฟัน การสบฟันผิดรูป การหายใจทางปาก หรือขากรรไกรแคบ ล้วนส่งผลต่อร่างกายและการนอนหลับ อย่างที่สาม การทำงานของฟันและข้อต่อ เวลาเรากัด เคี้ยว หรือพูด ทุกอย่างต้องทำงานสัมพันธ์กัน ถ้าขาดสมดุล อาจจะนำไปสู่อาการปวดขากรรไกร ปวดหัว หรือแม้แต่ไมเกรน อย่างที่สี่ สุขภาพภายในเนื้อเยื่อช่องปาก เช่น เหงือก เลือด และจุลินทรีย์ในปาก ซึ่งพวกนี้แหละคือรากฐานของสุขภาพทั้งหมด เมื่อเราดูแลทั้งสี่ด้านครบ เราจะไม่ใช่แค่มีฟันดี แต่จะมีร่างกายที่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพด้วย ส่วนที่สี่ จะเป็นส่วนของพฤติกรรมประจำวัน หลายคนถามว่า แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะมีช่องปากที่แข็งแรงจริงๆ คำตอบก็คือ ต้องเริ่มจากนิสัยประจำวันเล็กๆอย่างต่อเนื่อง อุปกรณ์ที่อาจจะอยากแนะนำก็คือ แปรงไฟฟ้า เพราะว่าแปรงไฟฟ้าสามารถกำจัดคราบจุลินทรีย์ได้ดีกว่าแปรงธรรมดาถึงห้าเท่า อุปกรณ์ต่อมาที่อยากแนะนำก็คือ เครื่องฉีดน้ำทำความสะอาดซอกฟัน หรือ water flosser อุปกรณ์นี้จะช่วยล้างเศษอาหารและแบคทีเรียในจุดที่แปรงไม่ถึง สิ่งต่อมาที่อาจจะเป็นอุปกรณ์เสริมที่ดีก็คือ อุปกรณ์ทำความสะอาดลิ้น อุปกรณ์นี้หากใช้ที่ลิ้นแล้วจะสามารถช่วยลดกลิ่นปาก และจำนวนแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพ จริงๆแล้วสามารถใช้แปรงสีฟันได้ แต่ที่ทำความสะอาดลิ้น จะสามารถทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า อุปกรณ์ต่อมาเป็นเรื่องของยาสีฟัน ซึ่งยาสีฟัน DragCura อาจจะขอแนะนำว่าให้ใช้อันที่ปลอดสารระคายเคือง หลีกเลี่ยง เอส แอล เอส เพราะอาจจะทำให้เกิดแผลร้อนในได้ง่าย และควรใช้สูตรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ หรืออาจจะมีวิตามินบำรุงเหงือกด้วย ต่อมาถ้าใช้น้ำยาบ้วนปาก DragCura ขอแนะนำว่าให้ใช้น้ำยาบ้วนปากแบบไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์ทำให้ปากแห้ง และ พี เอช ในปากเสียสมดุล และถ้าหากต้องการคุม พี เอช ให้สมดุลมากกว่าเดิมนั้น เราเพียงแค่ดื่มน้ำให้มาก ลดน้ำหวาน น้ำอัดลม และแอลกอฮอล์ เพราะถ้าในช่องปากมี พี เอช ต่ำกว่า ห้าจุดห้า จะทำให้เกิดอาการฟันสึกได้ ส่วนที่ห้า เป็นเรื่องของอาหารและพฤติกรรมที่ควรระวัง อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุดก็คือน้ำตาล น้ำตาลคือศัตรูอันดับหนึ่งของเหงือกและฟัน ถ้าจะกินของหวาน ควรกินให้จบในมื้อเดียว ไม่กินจุบกินจิบบ่อยๆ แอลกอฮอล์และกาแฟจะทำให้ พี เอช ในปากลดลง หากต้องดื่มจริงๆ ควรดื่มน้ำตามเสมอเพื่อคืนสมดุลในช่องปาก และอาหารที่ช่วยให้ พี เอช สมดุลมากขึ้น จะเป็นอาหารประเภทผัก ผลไม้ และน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุ อาหารและเครื่องดื่มเหล่านี้จะช่วยทำให้ปากและร่างกายอยู่ในสภาวะที่ลดการอักเสบด้วย ส่วนที่หกส่วนสุดท้าย ปากดีจะทำให้ร่างกายดี และสุดท้ายจะทำให้อายุยืน เราทุกคนจะต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่ จากการไปหาหมอฟันเพื่อรักษา ให้เป็นการไปหาหมอฟันเพื่อป้องกัน เพราะในความเป็นจริง สุขภาพช่องปากที่ดี จะสามารถลดความเสี่ยงในโรคหัวใจ เบาหวาน หรือแม้แต่โรคสมองเสื่อมได้ ทุกอย่างที่กล่าวมาเริ่มจากความเข้าใจ แต่ต้องต่อยอดด้วยการทำให้เกิดขึ้นจริง และเกิดขึ้นทุกวัน ร่างกายของเราเป็นระบบเดียวกัน และช่องปากก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบนั้น ถ้าเรารักษาประตูทางเข้าของร่างกายให้สะอาดและแข็งแรง สิ่งดีๆที่อยู่ข้างในก็จะตามมาเอง สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากรอยยิ้มที่ดีเสมอ นี่คือ DragCura Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สุขภาพปากดีที่ DragCura